Station เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
เสียงชโยโหร้องไม่ต้องกระจองงองแงมาแล้วจะแจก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 จริงวันนี้แจกแหลกอิ่มจังสตังอยู่ครบไปเที่ยวฟรีๆดวงดีวันนี้จังดีแจกตังค์ให้เต็มกระเป๋าว้าวว้าว
สนับสนุนโดยชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหารถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Hey Station โอ้โหคุณพ่อเนี่ยแต่งตัวแต่ละอาทิตย์แต่ละวันไม่ได้ให้ปรึกษากันเลย
Hey Station
วันนี้ผมก็นึกว่าพ่อจะใส่สูทผมก็แต่งตัวดีมาเนี่ย
คือต้องบอกคุณผู้ชมฮะว่าทำงานกับสุริยนต์เนี่ยมันต้อง save ทุกส่วนแบบนี้ เดี๋ยวมันซ้อมเอา
แปลว่าแน่นทุกส่วน
แน่นทุกส่วนเลย
เสื้อเกาะเลย
โอ้โหฮะ
โอ้โหคราวเกิลได้ไม่รู้สึกอะไร
ได้ฮะ ฮะ อันนี้เริ่มไม่รู้สึกแล้วอันนี้ไม่รู้สึกดีเลย
ไม่ได้ใส่มาเหรอ
อ่ะเริ่มต้นวันนี้ฮะ
ครับคุณพ่อ
โอ้โหมีเรื่องสนุกสนานมากมายตลอดทั้งชั่วโมงเลย
ได้เลยวันนี้
แต่ก่อนอื่นเราจะชวนคุณผู้ชมไปงานเจ๋งๆก่อน
ครับผม
ฮะ
ชุดนี้ไปได้เหรอ
ชุดนี้ไปได้ฮะ
เฮแน่นอนนะ
โอ้ชุดนี้ไปได้ทุกที่แล้วฮะ
โอเคงั้นไปช่วงนี้เลยนะครับ Honda Reggae on the Rock ครั้งที่ 3 ครับเชิญมา โอ้โหแหมวันนี้เรายังคงมันกันอยู่เหมือนเดิมนะครับกับ Honda Scoopy i Reggae on the Rock ครั้งที่
ถูกต้องฮะ
3 นะครับวันนี้งานสนุกยังไงนะครับผมมีหนึ่งศิลปินที่เคยไปมาแล้วด้วย
ปกติเนี่ยจะมีใครไม่รู้โผล่ขึ้นจากน้ำแล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
วันนี้ศิลปินมาเล่าให้ฟังกันเองเลย
ถูกต้อง
ชมทีฮะ
ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา 25 Hours นะครับ ก็พวกเราอยากเชิญชวนทุกคนนะฮะไปร่วมงาน Reggae on the Rock ครั้งที่ 3 ที่ชายหาดชะอำฝั่งเหนือนะครับ จังหวัดเพชรบุรี เป็นคอนเสิร์ตริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีฮะก็พวกเรามีโชว์พิเศษแน่ๆ เพราะว่ามันตรงกับการทัวร์อัลบั้มใหม่ของเราพอดี ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วยโลกใบใหม่นะครับ น่าจะได้เล่นสดๆในงานนี้แน่ๆ อยากให้ทุกคนไปฟังกันสดๆ อยากให้ทุกคนไปสนุกกันนะฮะ ปีนี้มันกว่าปีที่แล้วแน่ๆ ถ้าใครพลาดผมว่าเสียดายแน่ๆนะครับ ก็แล้วเจอกันนะฮะ พวกเรา25 Hours อยากชวนทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับ
นี่แหละครับคนที่มาการันตีนะครับ 25 hours นะครับกับงาน Honda Scoopy i Reggae on the Rock ครั้งที่ 3 ว่ามันขนาดไหนนะครับพ่อ
ย้ำกันอีกทีฮะอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะเสาร์ที่3กันยายนนี้นะฮะที่ชายหาดชามฝั่งเหนือ
ครับผม ชายหาดพ่อไม่ใช่ชายหาด
ชาย จังหวัดเพชรบุรีครับเที่ยงวันเป็นต้นไปฮะ
ครับ แน่นอนนะครับอยากไปครับกติกาเหมือนเดิมครับส่ง SMS มาที่ 480266 พิมพ์คำว่า Honda นะครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลของคุณครับส่งมาที่ 480-266 เบอร์เดิมแบบนี้ 1 SMS นะครับเข้างานได้ 1 คนนะฮะ
และที่สำคัญข่าวดีนะฮะในงานยังมีสิทธิ์ลุ้นรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i 1 คันฟรีๆด้วย
ครับผม
ไปรถเมล์อาจจะขับ Scoopy i กลับบ้าน
ถูกต้องไม่รู้แล้วว่าคุณจะมายังไงถ้าโชคดีนะครับรับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i กลับไป
ไปต่อเลยฮะ SMS มาไว้ได้เฮบายแลคตาซอย
SMS มือไวได้เฮ by แลคตาซอย
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
SMS มือไวได้เฮบายและตซอยสัปดาห์นี้นะครับเหมือนเดิมเลยเริ่มต้นวันจันทร์เราแจกกันก่อนครับพ่อ
ดีฮะ
ถ้าเห็นโลโก้และตซอยนะครับเด้งขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็จดข้อความนะครับพิมพ์มาให้เหมือนทุกตัวอักษรส่งมาที่ 480266 ครับพ่อครับ
gift set จากแลคตาซอยนะฮะแล้วก็เสื้อยืด Hey Station นี่มอบให้คุณผู้ชมด้วย
ถูกต้อง ครับผม
เอาละฮะน้องสุริยนต์ลูกพ่อเชิญด้านนี้หน่อยฮะ
ได้เลยครับพ่อ
คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากผมมีโครงการหาเมียให้สุริยนต์เนี่ย
<laughs>
แขกรับเชิญมากหน้าหลายตามากมายเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ลงเอยกับคุณเลยฮะไม่ได้เกิดการเดทกินข้าวดูหนังเดินห้างกันเลยฮะ
ไม่มีเลยครับพ่อ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณไม่เอาใครเลยฮะ
ก็แต่ ไม่ใช่ผมไม่เอาคือตั้งแต่ส่งมาเนี่ยคุณพ่อส่งใครมาล่ะ นะฮะ
ก็เยอะนะ
ดีเจผู้โกะดีเจนุ้ยอย่างนี้
เอาไม่รู้เผื่อจะชอบแนวนั้น
นะฮะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบนี้
เห็นล่ำล่ำกำกามนึกว่าจะชอบแบบนั้น
ไม่ได้ไม่เอาแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นสาวๆมาเนี่ยก็ส่งน้องชายนิกกี้เนี่ยมาขัดคอผมตลอดเลยอย่างน้องโบ AF
ล่าสุด จรินพรน้องโบนี่ก็
น้องเต้ยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นิกกี้มาขัดมาเลยหรือจะเป็นชายหนุ่มเนี่ยผมก็จะลองอะไรใหม่ๆดูคุณแม่เอกกี้ก็แย่งตลอดเลยครับ
จะบ้าแล้วฮะวันนี้ผมมีสาวสวยคนหนึ่งมาเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีนิกกี้มาขัดคอด้วย
ครับ ชัวร์นะ
ขอให้ได้ตกล่องป่องชิ้นกัน
เหรอ
ผมมือต้อนรับนะฮะน้องกรีน
ครับผม
AF5
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะครับอย่ายุ่งลงมาฮะ เฮ้ยเอาอุปกรณ์มาหน่อยสิ
อะไรฮะ
อุปกรณ์ต้อนรับน่ะโอ้โห อะไรเดินไปง่ายๆได้ยังไงล่ะ คุณได้เอาเก้าอี้เก้าอี้มา
เชิญเชิญฮะเชิญนะเชิญนะเชิญนะ
มี น้องมันต้องมานั่ง
ทำไมต้องเจ้ากี้เจ้าการขนาดนี้ล่ะฮะ
เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับระวังนะครับ โอ้ยนั่งเลยครับผมแถวนี้มาเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะแล้วให้เรานั่งโดเดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ดูแลอย่างดีเลยไม่เป็นไรสบายๆเลย
ไอ้ท่าทางประดักประเดิกเนี่ยขอให้ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เราจะไม่ถูกเลย
อ่ะเริ่มต้นเนี่ยเฮยกบ้านกันเลยแล้วกัน
ครับ
ให้น้องกรีนเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองแจกกันก่อน
ไม่ใช่สิมอบโชคสิมอบโชคเฉยๆนะฮะช่วงนี้ครับกับเฮยกบ้านไปกันเลย
ฮะ
เอาละครับเฮยกบ้านในวันนี้นะครับน้องกรีนเนี่ยเตรียมของมาแจกให้แฟนๆด้วย
ฮะ
นะฮะจะเป็นอะไรเดี๋ยวให้น้องกรีนช่วยเปิดหน่อยนะครับเอาส่งเข้ามาเลยฮะ
ฮะ
ออกมาเร็วลูกมา
ออกมาเร็วลูก
อ่ะ ของรางวัลมาของรางวัลมาเลย
ของรางวัลเชิญครับ นี ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้โห
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะของรางวัลฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกสาวลูกชาย
เช็ดกระจกก็ได้ขอทานก็เก่ง
จะบ้าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เช็ดกระจกตัวเล็กยังไม่ถึงเช็ดแม็กไปก่อน
<laughs> จะบ้าเหรอ อันนี้เป็นลูกทีมงาน
ดูทีมงานน่ารักมาก
ของรางวัลนี่ฮะนี่
อันนี้เลย
เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
นะ ครับผมนะครับเหมาะสำหรับลูกๆคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านมากเลยนะฮะ
ไปแล้ว
โอ้โหรู้หน้าที่ด้วยมาส่งแล้วกลับเลย
เห็นไหม ไอตอนซ้อมนะโอ้โหขับออกมาอย่างหล่อเลยแล้วดูตอนเอาจริงๆ
ครับ อันนี้ชื่อน้องพี่เอนะฮะเดี๋ยวขอบคุณน้องพี่เอด้วยนะครับ
ขอบคุณนะค
ฮะ
ขอบคุณนะฮะเป็นเด็กที่น่ารัก
ะ
เดี๋ยวสาดข้าวกล่องให้พี่เอเลียกินตามพื้นตรงนี้
มากครับ <laughs> ไม่ใช่สิบ้านเรากินดีๆได้
นี่แหละฮะแจกให้คุณผู้ชมเลยวิธีการคำถามนั้นง่ายมาก
ครับ
น้องกรีนเนี่ยเป็น AF เนี่ยปีที่เท่าไหร่
ครับผม
ข้อ1ปีที่
ฮะ
5ข้อที่2ปีที่10ฮะ
ปีนี้ฮะ
ปีที่5กับปีที่ 10 ล่าสุดนี้เขาเข้าบ้านในปีอะไรนะ
เพราะอย่างนี้เหรอ ล่าสุดเพิ่งปีที่8นะฮะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นลองตอบกันดูมา
ถ้าใครตอบข้อนี้มาผมจะส่งนิกกี้ไปขี้ที่หน้าบ้านเลย
ปีได้หรือปีที่ 10ถามน้องกรีนและ
ไม่ได้เลยนะ
SMS ลำดับที่เท่าไหร่คุณจะแจกรางวัล
ครับ lucky number lucky number
นี่เดี๋ยวนะตั้งแต่ออกมาพูดอะไรยังเนี่ย
นี่เขาจะพูดนะนิกอ่ะ
พ่ออย่ากดดันน้องเขาสิ
<laughs>
เลขที่เท่าไหร่ดีครับ
9แล้วกันค่ะเป็นตัวเลขนำโชคค่ะ
แล้วครับ
ตัวเลขนำโชคนะครับมีความก้าวหน้าก้าวไกลนะครับ SMS ที่9ดูจังหวะให้ดีครับส่งเข้ามาที่ 480266 นะครับ1หรือ2เท่านั้นนะจ๊ะ
นี่รถนะฮะดูสมรรถนะของรถ ทำ
เดี๋ยวสิบิดโหไม่รู้เรื่องเลยบิดปุ๊บเนี่ยเขาสตาร์ทด้วยปุ่มกันแล้ว เฮ้ย
แล้วยังไง แล้วยังไงอ๋อสตาร์ทนี่เบ็ดนี่บิดกุญแจแรงๆ
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่ ไอ้ยาไม่ธรรมดาแล้วก็คันเร่งอยู่นี่ครับคุณผู้ชม ซูมเข้ามานิดนึงนะฮะ
ไหนนะ
นี่
อันนี้ต้องลองขับดู
กด อ๋อมันจะมีปุ่มเดินหน้าถอยหลังก่อนนะ
นะไหนลองดู
โอ้ ยเจ๋งเจ๋ง
พอ
อันนี้ดูมา
เฮ้ยของเด็ก
ก็ผม ลองให้ดู
นี่นะฮะปึ๊บ
ไม่ธรรมดา
จะเป็นปุ่มถอยหลังด้วย นี่เหมาะสำหรับลูกๆคุณผู้ชมมากนะครับสามารถขี่เล่นกันได้เต็มที่เลย
ผมเกรงว่าคุณผู้ชมจะเกี่ยงกันนะฮะเนี่ยไอ้ลำนี้แต่ก่อนอื่นน้องกรีนอยู่กับเราตลอดทั้งรายการแน่นอน
ถูกต้องแน่นอนนะครับ
หญิงมาเนี่ยต้องมีเพลงโชว์หญิงดิคุณ มีเพลงโชว์หญิงดิ
Music
ไอเรื่องขายขี้หน้าเนี่ยไม่มีใครเกิน
มันจะจบอยู่แล้วไอ้กระเบื้องแผ่นนี้เนี่ยดูดิมันลึกลงมาเนี่ย
คุณนะ
จะ moonwalk กลับเนี่ย
ไม่ต้องมีเมียแล้วฮะอยู่บ้านเล่นตุ๊กตายางเหมือนเดิมเดียวแล้วฮะ ไปดู MV จากก๊อฟพิชยะฮะเดินกลับมาครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี
อิ่มจังตังอยู่ครับ
เอาละครับกลับมาช่วงนี้อิ่มจังตังอยู่ครบครับผม
ในฐานะที่ลูกชายผมอยากจะ spoil หญิงนะฮะเราก็เลยเอาช่วงสัมภาษณ์ศิลปินกับช่วงอิ่มจังเนี่ยมา merge กันเลย
เมิดเลยเดี๋ยวรับประทานไปคุยไปป้อนไปโอ้ยโร
ฮะ
อ๋อ
แมนติก
งั้นเริ่มต้นเนี่ยเราบอกเลยว่าวันนี้ร้านไหนเราแจกอะไรบ้างดีกว่าฮะ
ครับ เริ่มต้นผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมขอบอกวิธีการแจกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอาหารกันว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ ฮะ
voucher 1,000 บาท 5 รางวัลนะครับโทรเข้ามาที่ 026698294 นะครับร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านแซบคูณ2นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะบอกชื่อร้านเต็มๆเพราะว่าในเวิร์กนั้นเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวลองอยู่แถวถนนรัชดาภิเษกซอย14นะครับเข้าไปประมาณ
ใช่ฮะ
50 เมตรนะครับจะเจอนะครับร้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมาดูที่เมนูกันนะฮะร้านนี้ชื่อเต็มๆคือร้านอาหารไทยอีสานแซบคูณ2และไอคาราโอเกะครับพ่อเพราะว่าเขามีคาราโอเกะอยู่ที่นั่นด้วย
โอ้ ฮะ
นะฮะดังนั้นโอเคมาดูเมนูอาหารแล้วเดี๋ยวคุยกันไปเลยนะครับผม
ดีฮะ
พ่อนั่งสิคุณพ่อนั่งนั่งด้วยกันเยอะยืนค้ำหัวเด็กๆนะ
นี่เลย ผมไม่ค่อยสบายใจนะ ยืนแล้วจะสบายใจกว่า
<laughs> ทำไมไม่นั่งล่ะ
เอาหน้าเอาเป็นว่าผมลำบากใจที่จะนั่งฮะ
โอเคงั้นเริ่มต้นนะครับขอกล้องเข้ามาเลยนะฮะมาที่เมนูนี้ก่อนนะครับ
ฮะ ฮะ
<laughs> เมนูแรกนะครับน้องกรีนไม่รู้ชอบหรือเปล่าชอบทานปลาไหมฮะ
ชอบค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาช่อนแซ่บคูณ2นี่ทำไม
อืม
ฮะ
ต้องแซ่บคูณ2เพราะว่าสูตรที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นสมุนไพรรสชาติจะแซ่บกว่าที่อื่น
อ๋อ
เลยใช้ชื่อว่าแซ่บคูณ
น่าชิมน่าชิม
ฮะ
2 นะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเมนูปลาเหมือนกันนะครับจะเป็นปลากระพงอันนี้ผ่ามาให้เรียบร้อยนะครับ
อืม พง
ปลากระพงแล้วยังจะทอดน้ำปลาอีกอะฮะ
รับประทานได้เลย ทอดน้ำปลาด้วย
ฮะเซาซีมากแต่อร่อยเหลือเกินปลากระพงทอดน้ำปลา
นะฮะ อร่อยเหลือเกิน ถูกต้องครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับให้ราดน้ำแล้วก็ทานไปด้วยกันนะครับเขา
อืม ค่ะ
ครับ
แยกมาไว้ปลาจะได้กรอบๆ
สาวๆนี่ต้องชอบอะไรเปรี้ยวๆแน่ๆ
ถูกต้องลองไหม
แกงส้มกุ้งชะอมไข่ฮะ
แกงส้ม
ครับผมอันนี้รสชาติดี
นี่เลยฮะ
ชอบ
เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
ฮะ
นะครับเดี๋ยว
น่าทานมาก
ลองชิมได้ลองชิมได้
ต้มแซ่บซี่โครงหมูฮะ
ครับผมอันนี้เป็น
แซ่บ
คุณฮะคุณมารายการทีวีคุณจะไม่ออกความเห็นอะไรเลยเหรอฮะ
เมนูน้ำแกง <laughs> ชอบไหมชอบเมนูปลาหรือว่าอะไรกี่ไหม
ชอบหมดเลยค่ะใช่
เหรอทานไหมทานสัก
ทานแต่ว่า
อันหนึ่งไหม
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ฮะ
ทานหมด
นี่
ฮะกุ้งแม่น้ำทอดซอสมะขามฮะคุณจะเริ่ม
ครับผม
นั่นเองไม่ลองชิมเหรอคะ
จาน อะไรนะฮะ
ไม่ลองชิมเหรอคะ
<laughs> ก็นี่ไงผมให้คุณกินก่อนไงฮะเราสุภาพบุรุษเนี่ยคุณเอาเมนูไหนฮะ
นี่ไงเดี๋ยวผมชิม โทษนะครับโทษนะครับ
นี่ค่ะ
เมนูนี้นะ ใช้ช้อนกลางนะ
อันนี้นี่อันนี้ก็ได้
นี่
นี่
เดี๋ยว
นี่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 
ผมตักให้นะฮะอันนี้เป็นปลาช่อนทานปลาช่อนป่ะ
อ๋อ ทานอัน
ฮะ
เอาไหมโอเคได้ฮะ
นี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โห
เชิญครับเชิญครับ นี่โอเคไหม
ฮะ เพื่ออนามัยนะใช้ช้อนกลางเราตักมานี่ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นแล้วก็ช้อนกลางนะฮะตักขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
แล้วก็อย่างนี้นี่อนามัยฮะอ่ะนี่ไงฮะ
เดี๋ยว
คุณฮะ
บ้านมันเทไปเทมามาเลอะเทอะคุณพ่อ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
เขาเอาช้อนกลางเนี่ยตักแล้วใส่ช้อนแบบนี้
โอ้ย เอาอย่าง
นั่น
แล้วถึงจะ
นี้
นะฮะ
ทาน
นี่ฮะ อ่ะคุณกินเลยฮะคุณ เอ๊ะคุณนี่ ผมบอกคุณแล้วว่าวันนี้ผมไม่สะดวกกินจริงๆ
เออ
มันอร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวให้น้องกรีนทานเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเพิ่มเติมกันด้วยเพราะว่าตอนนี้ผลงานน้องกรีนเยอะแยะมากมายเลย่
กินนะฮะ ใช
นะฮะมีทั้งละคร
น้อง
ผลงานเพลงแล้วก็ออกนิตยสารต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ
ทำอะไรอยู่บ้างฮะตอนนี้ฮะ
ตอนนี้นะคะมีละครค่ะ
ฮะ
เป็นซิทคอมเรื่องอภินิหารคุณยายทองคำกับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องหอบรักมาห่มป่าค่ะ
อ๋อนี่สองเรื่องละ
ครับผม
อืม
คุณเป็น AF คุณเป็นนักร้องเนี่ยฮะงานเพลงคุณละฮะ
อันนี้มีน้ำให้ด้วยนะ
งานเพลงเบรกไว้ก่อนค่ะ
อ๋อทำไม
อืม
ก็
ล่ะฮะ
อันนี้เบรกเองหรือว่าผู้ใหญ่ให้เบรกครับผม
อ๋อไม่ ก็ด้วยเพราะว่าเรามีละครค่ะแล้วก็ติดเรียนด้วยก็เลยแบบ
ก็คือ
เรารู้สึกว่าเรามาทางละครได้นะก็เลยลองมาเล่นละครดูแล้ว
อืม
งานเพลงมันเป็นอะไรที่แบบต้องคนที่มีความสามารถแล้วก็มีคุณภาพในเรื่องการร้องจริงๆอะไรเงี้ย
คือเราก็ต้องใช้เวลานาน
ฮะ
ใช่แล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำหลายๆอย่าง
ด้วย
อ๋อ
คือเรามีการวางแผนไว้แล้วแหละนะครับเพราะเรา
ก็มัน ใช่ ค่ะ
สุริยนต์คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องงานเขาหรอกคุณถามสิ
ทั้งเรียนด้วยทำงานไปด้วย ทำไมอ่ะ
แต่ว่า
ถามเหมือนที่ถามกับผมสิ ถามเขาสิ
ถามอะไรเดี๋ยวให้น้องเพื่อจบก่อนสิเอางานให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเคลียร์ทีหลัง
คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องงานเขาหรอกคุณถามเขาเลย สุริยนต์อยากรู้ว่าโสดหรือเปล่า
ถามเลยก็ได้
นะ มันทุเรศตรงนี้แหละ
โอ้ ย
โสดหรือเปล่าโสดไหมตอนนี้เราโสดหรือเปล่าลูกผมอยากรู้
ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้
จริงนะจริงนะ จริงนะ
กินน้ำกัน
แน่แน่แน่เดี๋ยว
โอ้แต่ สุริยนต์นี่ไม่มีหยิบหญิงนี่ไม่เอาไหนจริงๆเลยเราจะติดตามงานของน้องกรีนเนี่ยทางช่องทางไหนบ้างคุณมีเฟซบุ๊กอะไรไหมไว้คุยกับ
เขินเขินเขิน
ก็มีค่ะก็มีสามารถเข้าไปในพันทิปได้ค่ะ
แฟนๆเนี่ย
ครับ
สามารถเข้าไปในบ้านที่มันเป็นของ AF5 ได้ค่ะบ้านของกรีนแลนด์แล้วก็บ้านของบ้านไม้เสียบเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก็
บ้านอะไรนะ
ไม้เสียบลูกชิ้น
บ้านไม้เสียบทำไมต้องไม้เสียบอ่ะ
มัน
มันเป็นชื่อตั้งแต่ตอนกินอยู่ในบ้าน AF แล้วค่ะ เพราะว่า
อ๋อเขาเป็นฉายาให้เหรอ
ใช่เขากินผอมเป็นแบบ
อ๋
อ๋
ก็เลยแบบเป็นไม้
อ
อ
เสียบอะไรอย่างเงี้ย
ไม้เสียบลูกชิ้นประมาณนี้นะครับลอง
แฟน
ใช่
เข้าไปดู
คลับก็จะมอบยาถ่ายพยาธิให้เป็นประจำนะฮะจะอ้วนท้วนขึ้นมาบ้าง
ไม่ใช่สิน้องเขาดูแลรูปร่าง
นี่หนักเท่าไหร่เนี่ยทำไมผอมเงี้ย
นาง49ค่ะ
49เหรอสูงเท่าไหร่
170ค่ะ
170ถือว่าโอเค
จากหัวนี่ก็ตูดเลยใช่ไหมเนี่ยไส้เส้ยลำตัวมีไหมเนี่ย
แรงอ่ะแล้วนมล่ะ
เอาเฮ้ยเอาอะไรวะ
พี่ก็พูดชัดๆเลย บ้าแต่ว่าอันนี้คือบางทีมันจำเป็นในเรื่องของการออกกล้องใช่ไหมเวลา
ฮะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายเวลาออกทีวีอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็จะดูพอดี
ตัวจริงอาจจะผอมหน่อยแต่พอออกทีวีนั้นดูพอดีกำลังสวยเลย
อาจจะอย่างนั้นใช่ค่ะ
นะครับและอย่างนี้ตอนช่วงนี้เนี่ยจะมี meeting อะไรให้น้องๆแฟนๆอยู่ทางบ้านหรือว่าใครอาจจะอยู่ต่างจังหวัดมารวมตัวกันบ้างไหม็
meeting อะคะก จะมีปกติก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นมินิคอนเสิร์ตอะค่ะ
ฮะ
ครับ
คือแฟนคลับจัดให้อยู่แล้วบางครั้งก็จะมี2 เดือนครั้งหนึ่งเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าการรวมตัวกันของแฟนคลับกินมาเจอกันอะไรเงี้ยร้องเพลงมันมินิคอนเสิร์ตแล้วก็แบบมีการ
อืม ครับผม
meeting มีการคุยกันอะไรเงี้ยแบบสบายๆ
เจอกันอยู่บ่อย
ก็บ่อยๆ
อืม
ๆนะครับ
ค่ะเนี่ยที่เห็น
นะอ๋อนี่ก็มาถ่ายรูปกันด้วยโอ้โห
ใช่ใช่
อ๋อ
รัวชัตเตอร์กันเต็มที่เลย
ฮะ
แล้วงานที่จะร่วมกับเพื่อนๆ AF มีบ้างไหมฮะ
รู้สึกว่าถ้าจบ AF8 เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่อะค่ะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมีที่ไหนหรือเมื่อไหร่ยังไงอะค่ะ
ครับ
อ๋
นะฮะ
แต่คงมีแน่นอน
อ
ลองติดตามดูนะครับจะเป็น
ใช่
เอาละ ฮะ
ครับพ่อ
ไม่มีอะไรผมพูดขึ้นไปเฉย
<laughs> ที่ผมจะอยากจะชวนน้องคุยพ่อก็ขัดอ่ะตลอดเลยอ่ะ
เอาชวนคุยโอเคเอาคุยกันไป
ยังไงอ่ะยังไงเนี่ย
เอาคุย กันไปสิ
เราเล่นเนี่ยรับประทานอาหารเพิ่มเติมกันได้นะฮะ
อัน อย่าลืมนะฮะ 1,000 บาทนะฮะ
นะครับ
gift voucher 1,000 บาท 5 รางวัลนะฮะโทรมาที่
ครับ
0269 8294 นะฮะร้านแซ่บคูณ2นะฮะอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกซอย 14 นะฮะเลยเข้าไปประมาณ 50 เมตรอยู่ทางซ้ายมือนะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็อย่างที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่บอกว่ายังไม่กินโถเอ้ย
นะครับบริเวณร้านนี้ก็จะอย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีเวิร์กเต็มไปหมดเลยนะครับเจ้าของเดียวกันนะฮะก็จะมีสเต็ก
ฮะ
Family Steak ด้วยนะครับมีร้านหมูกระทะแล้วก็ร้านอาหารไทยอีสานแบบนี้
ฮะ ฮะ
สามารถรับประทานได้นะครับขอบคุณด้วยกับแซ่บคูณ2นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกับน้องกรีนกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ได้เลย พ่อไปไหนอ่ะ อันนี้เป็นอาการเหมือนตอนตื่นนอนแล้วอ่ะเราต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณพ่อเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนตอนนี้ไปดู MV ของน้องแก้มมันก่อนนะครับมหันตภัยเชิญครับ
เออชอบชอบ
เฮเศรษฐีทั่วไทย
โอ้ยถึงช่วงที่ผมต้องเล่นเกมแล้วครับคุณพ่อ
นั่นแหละครับเฮเศรษฐีทั่วไทยนะฮะ เป็นอะไร
เดี๋ยวสะดุดอีกสะดุดอีก
มีความสุข
คืออะไรก็มานักหนา
เดี๋ยวสนุก
เหมือนสุริยนต์กำลังเล่นไม้ขีดอยู่นะ <laughs> ยืนเป็นก้านไม้ขีดกันเลย
นี่ก็แซวน้องก็ตลอดเลย
เอาละเกมนี้นะฮะเป็นเกมจ้องตามหาเสน่ห์วิธีการก็คือว่าสุริยนต์ลูกผมนะฮะกับน้องกรีนเนี่ยต้องจ้องตากัน
ครับ ครับผม ครับ
ใครกระพริบตาก่อนเนี่ยให้ถือว่าแพ้แล้วมีอันเป็นไป ไม่คือแพ้ไปในเกมแพ้จากเกมนี้ไป
แพ้เฉยๆ ครับผม
รับสายคุณผู้ชมทางบ้าน2สายแล้วเดาซิว่าใครน่าจะเป็นผู้ชนะสายตาแบบว่าแข็งกล้ากว่ากัน สายแรกฮะน้องแป้งฮะ
ค่ะ
แป้
ค่ะ
งคุณคิดว่าจ้องตากันเนี่ยใครจะตาแข็งกว่ากัน
พี่เดี่ยวค่ะ
เชียร์สุริยนต์นะฮะ
ผมจะไม่ทำให้น้องผิดหวังนะครับ
นั่นหมายความว่าอีกสายนึงเนี่ยน้องมิ้นเนี่ยก็ต้องเชียร์น้องกรีนไปโดยปริยายนะฮะ
ครับผม
เอาละวิธีการหันมาหันหน้ามา
ครับคุณพ่อ
นี่หันหน้ามาสิ
ผมมีมุมของผมนะ
อ๋อมีมุมนะโอเค
แล้วพอ1 2 3ปุ๊บผมก็จะแบบ
อย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้เลย
<laughs> อันนี้ อย่าเอาให้มันอย่าเกินงามนะ
ครับครับครับ
แม่เมื่อเขาก็มาแม่เขานี่นั่งแกว่งตีนแล้วคุณเห็นไหม
ขอโทษครับผมขอโทษครับ
อย่าให้มันเกินงามนักฮะ
ได้เอาแค่นี้เลยปึ๊บ
นับห้ามมีการแบบว่าหรือไม่ได้นะ
อ๋อ แหย่ไม่ได้แหย่ไม่ได้
สายตาอย่างเดียว
อ๋อโอเค
แอบเอาลมเป่าตาไม่ได้บางทีมันมีแบบว่าแท็กติก เห็นไหมมีอารมณ์เป่าตา
โอ้โห
<laughs> ทำไมฮะ
เหม็นด้วย
เหม็นมากเลยอ่ะ
ทำอย่างกับผมอมขี้มาพ่นหน้าคุณยังไงก็ไม่ได้
มันใกล้เคียงมากเลยนะ
โอเค อย่ามีแท็กติกนะ
ครับได้เลย
นับ 1 2จ้องตาฮะ เอาละตอนนี้ทั้งคู่นะฮะสบประสานสายตากันยังไม่ไหวติงฮะสุริยนต์มีการยักคิ้วหลิวตานิดนึงนะครับที่น้องกรีนนะฮะสายตาแข็งเลยฮะแล้วก็ <laughs> สุริยนต์
โอ้ยไหวอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
สู้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ถึง30 วิเลย
อีกเหรอมียกได้ไหมอ่ะ
กระจอกมากเลย
ขอยกดิ
อีกยกไหมยกไหม
เอางี้ สุริยนต์แพ้ไปแล้วนะแต่ขอล้างตานะขอแก้
ตั้งหากตั้งหากนอกรอบนอกรอบ
ตั้งหากมีเวลาใช่ไหมให้สุริยนต์แก้มือหน่อย
ครับผมได้เลยฮะ
1 2จ้องตา เอาละฮะตอนนี้
เข้ามาเองนะเข้ามาเองนะเข้ามาเองนะเข้ามาเอง
อะไรวะ ทำไม คุณเป็นเงี้ย
ขอโทษไม่ไหวจริงๆ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
สู้สายตาไม่ได้สายตาเธอนั้นช่าง
น้องมิ้นนะฮะน้องมิ้นที่เชียร์น้องกรีนนะฮะก็ลุ้นทุนทำกิน
น่าหลงไหลซะเหลือเกิน ครับผม
3,000 บาทนะฮะเริ่มจากนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
ค่ะ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ครับ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
สกอตเพียวเร่
โออิชิกรีนที
ซุปเปอร์กาแฟสูตรผสมอารมณ์ดีครับ
แอดไว้แหล่งรวมไอทีครับผมโอ
ว้าวเจลล้างหน้าแผ่น
้ ย
anti-comedone สูตร oil control นะครับแผ่นป้ายไหนดีขอให้ได้ 3,000 นะครับ
แอดไวค่ะ
แอดไว้นะครับคุณพ่อเชิญเลยครับเป็นหน้าที่คุณพ่อเลย
แอดไว้นะฮะ ผมถือว่ามิ้นมีรสนิยมมากที่เลือกแอดไว้แหล่งรวมไอทีฮะ
3,000 3,000 3,000 3,000 3,000 เฮ้ยยะ
โอ้โห
เฮ้ ยโอเค เดี๋ยวลองดูเฉลยป้ายหน่อยครับคุณพ่อ
แลคตาซอยฮะ นี่
1,000 นะครับ
ฮอนด้าฮะ
Honda 1,000 นะครับเท่าแก่น้อยครับ 1,000 จาก gift voucher นะครับจากล็อบนะครับสกอตเพียวเร่
เท่าแก่น้อยแล้วก็เท่าแก่เนี้ยนะฮะโออิชิมา
2,000ทางนี้ ใช่ครับ โออิชิกินทีครับ โอ้ 3,000 ตรงนี้นะฮะซุปเปอร์กาแฟ อันนี้แห้วจ้า
มาดูแผ่น anti-comedone ฮะ เอส1 1 2,000ฮะโอเค
2,000 โหดแล้วลูกทำไมต้องรุนแรงตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวน้องกินรอแป๊บนะจ๊ะรอแป๊บนะฮะโอเคครับสำหรับนักซอยคนที่โชคดีนะครับยินดีด้วย
ค่ะ
08407924 เฮ้เฮ้ยินดีด้วยครับ
เฮยกบ้านนะฮะที่ได้จักรยานไฟฟ้าไป
ครับผม
บอกได้เลยว่าทุกขลาภฮะเป็นภาระ083 790 หมุนป้ายทำไมเนี่ย63เฮเฮฮะ
ครับยินดีด้วยนะฮะขอให้ลูกคุณเล่นอย่างมีความสุขแล้วกันนะจ๊ะ
โอเค เก็บของเด็กๆไป
โอเคนะฮะขอบคุณมากครับขอเชิญน้องกรีนจ้าน้องกรีนครับโอ้โหวันนี้สดใสน่ารักมากเลย
ผมรู้ว่าคุณน่ะ spoil ทำเป็นแพ้เขาอย่างนั้นเองอ่ะ
จริงๆไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปจ้องตาน้องก็ดีเป็นใครใครก็ต้องหลบตาอยู่แล้วอ่ะ เห็นไหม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 พ่อไม่กล้ามองเลย
อย่าผมไม่อยากเล่นไม่ขีด อ่ะมาถึงตรงนี้ฮะพูดอะไรกับแฟนๆคุณหน่อยฮะฝากฝังผลงานหน่อยฮะ
อ๋อค่ะก็อยากให้ติดตามผลงานเยอะๆนะคะกินมีละครแล้ว
ถอดหมวกกันน็อกออกก่อนดีไหมอ่ะ
ยังไม่ใช่หมวกอันนี้ผมครับคุณพ่อเอ๊ะ
อะไรฮะทำไมหัวโตอย่างเงี้ย
ผมหนู
ฮะ
<laughs> แล้วก็จะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งนะคะไงก็ช่วยติดตามได้ประมาณพฤศจิกายนก็จะลงแล้วนะคะเรื่อง Mid My Racing Love นะคะเมื่อกี้ก็ลืมบอกไป
ครับ อะไรนะอะไรนะ
Mid My Racing Love ค่ะเป็นรถเป็นเรื่องเกี่ยวกับแข่งรถประมาณเนี้ย
Miss My
อ๋
ค่ะ
อ๋อ Miss My
ก็จะใช่
อ
Racing Love
ในหนังก็จะมีพี่โกติมีกรีนมีพี่เจมส์พี่อีคิวที่เป็น ดำเนินเรื่องในเรื่องนะคะ
ครับผม
ฮะ
เป็นตัวดำเนินเรื่อง
นะฮะประมาณเดือน
ประมาณพฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกายนนี้ติดตามภาพยนตร์นะครับผม
เอาละฮะขอบคุณน้องกรีนด้วยนะครับวันนี้มาร่วมสนุกกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้งาน เยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าทำอัลบั้มก็ขอให้ขายดีๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเราต้องดูกระลิ้มกระเหลี่ยอย่างเงี้ยตลอดเลย
ครับผมก็ดูแลแขกรับเชิญทุกคนนะ
ไม่ต้องทำขนาดนี้เลยอะ
จริงๆ
อะไรนะพวกนี้บูดาเปสต์มา
ครับ
อ๋อดีนะ
เอาคุณเบสมา3 คนเลยป่ะฮะมา
เอาเขาถามดีๆทำไมเขาก็เช็คให้โชว์มากี่คนน่ะ
เอ๊ะ หาเรื่องตลอดเลย
โอ้นี่ทีมงานนี่ทำไมอ่ะพิธีกรเขาถามข้อมูลน่ะ
เมื่อกี้ทีมงานถือผมถามว่ามา3มาบอกมา4มั้ง คุณจะเป็นมา 3สิ
ทำไมต้องงัดตลอดเลยอ่ะ
3 4มา3คนเลยนะครับติดตามด้วยใครชอบสไตล์แบบนี้นะจ๊ะ
facebook.com Hey Station
แล้ววันหลังออกทีวีพูดให้มันเยอะๆกว่านี้หน่อยอ่ะ โอ้ฮะอะไรฮะ
งั้นเดี๋ยวเปล่าไม่มีอะไรเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องกรีนนี่
ฮะ
อยากเคยลองทำพิธีกรไหม
ค่ะ
อยากลองทำพิธีกรไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ลองดูปิดรายการปิดรายการ
ลองดูป่ะลองป่ะนะครับตอนนี้รายการเราชื่อรายการ Hey Station
ลองดูแล้ว
หลบไปไหนละ
มานี่ ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วลองดูมันยาก มันยากตรงไหนอ่ะปิดรายการ
ปิดรายการให้ผมหน่อยนะวันนี้ Hey Station ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
วันนี้ Hey Station ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
เย้ โอ้สุดยอดเลย